ไปดูบรรยากาศที่บริเวณด่านเก็บค่าธรรมเนียมอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารครับที่ตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษยังคงมีทหารพรานจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม อำเภอกันทรลักษณ์ตั้งด่านตรวจเข้มไม่อนุญาตให้ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องขึ้นไปที่บริเวณเขาพระวิหารอย่างเด็ดขาดขณะที่ทหารไทยและทหารกัมพูชายังคงตรึงกำลังในฐานที่มั่นของตนเองซึ่งผลการเจรจาที่ล้มเหลวของผู้นำทั้งสองประเทศส่งผลให้บรรยากาศชายแดนรอบพื้นที่เขาพระวิหารนั้นตึงเครียดอีกครั้งเช่นเดียวกันกับที่ชาวบ้านภูมิสรอนที่เสาธงชัยกันทรลักษณ์ศรีสะเกษนะครับระบุว่ายังวิตกกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากยังไม่ลืมเหตุการณ์การปะทะที่เกิดตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามชาวบ้านส่วนใหญ่มีการเตรียมความพร้อมจัดเตรียมข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นใส่กระเป๋าไว้แล้วหากเกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นก็พร้อมที่จะอพยพได้ทันทีขณะที่ชาวบ้านที่หนองคันนาตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักที่สุรินทร์ซึ่งเพิ่งจะกลับมาจากศูนย์ลี้ภัยศูนย์ผู้ลี้ภัยจากการสู้รบตามแนวชายแดนนั้นยังคงไม่กล้าออกไปทำไร่ทำสวนนะครับเพราะยังคงหวาดกลัวกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นและก็ได้ติดตามข่าวสารตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิดนอกจากนี้ชาวบ้านหลายคนก็ได้จัดเตรียมข้าวของจำเป็นไว้หากเกิดเหตุการณ์ขึ้นจะได้อพยพได้ทันทีอีกด้วยรวมไปถึงบางส่วนก็จัดสร้างหลุมหลบภัยด้วยวัสดุเท่าที่พอจะหาได้อย่างไรก็ตามชาวบ้านในพื้นที่ต่างอยากให้เหตุการณ์ทั้งหมดยุติลงโดยเร็วและไม่ต้องการให้เกิดการปะทะขึ้นอีกเพราะไม่ต้องการออกจากบ้านและต้องการชีวิตที่สงบสุขดังเดิมด้วยครับ